สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ ซี เอ็น เอ็กซ์ News เจาะข่าวตรงใจคุณนะครับ รายการของเรานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางช่อง เก้า แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่แห่งนี้นะครับ เทปนี้ถือว่าเป็นเทปที่ส่งท้ายปีนะครับในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้ผมอยู่ในบรรยากาศของร้านบางขวางคาเฟ่นะครับร้านนี้นะครับที่เราเห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่แฝงข้อคิดนะครับ ให้คนที่มาใช้บริการได้คิด แล้วก็ตระหนักไปด้วยนะครับในเรื่องของการคิดที่จะกระทำผิดต่างๆย่อมจะไม่พ้นเรื่องของ การกระทำที่ผิดกฎหมายและเกี่ยวข้องกับเรือนจำหรือว่าคุกนั่นเองนะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งกุศโลบายนะครับที่แฝงไว้ ให้ผู้ที่มาใช้บริการร้าน บางขวางคาเฟ่แห่งนี้ ได้คิดกันก่อนที่จะคิดกระทำสิ่งที่ผิดๆครับวันนี้เราไปติดตามเรื่องนี้กันกับ บางขวางคาเฟ่ เชียงใหม่ครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่กับน้องปลายนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนร้าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปลายร้านบางขวางคาเฟ่เชียงใหม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอทราบที่มานิดหนึ่งเพราะว่าเห็นร้าน ค่อนข้างจะแปลกในสายตาผมแล้วก็ผมคิดว่าในสายตาของท่านผู้ชมอีกหลายท่านเลยนะขอทราบที่มาของร้านครับ
ค่ะสำหรับคอนเซปต์ของร้านเรานะคะ ที่เป็นร้านบางขวางคาเฟ่ค่ะ เพราะว่าเกิดจากการที่เอ่อเราได้คุยกันในสำหรับหุ้นส่วนของร้านนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะสร้างร้านขึ้นมาใหม่นะคะ ในเชียงใหม่เนี่ยไว้เป็นที่แบบมาสังสรรค์กัน แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมาสนุกกันหลังเลิกงานอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงนะให้มันรู้สึกแปลกใหม่ ก็เลยคิดคิดขึ้นมาได้อะค่ะว่าเอ๊ะ เราลองมาทำเป็นแบบบรรยากาศ
แนวเรือนจำ
ใช่ใช่พี่
ก็คือแนวเรือนจำภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
Jail Bar ใช่ใช่เพราะว่า
jail bar ใช่ไหมฮะ
ค่ะในเมืองไทยยังไม่มีเลย แล้วก็เอ๊ะจะทำแบบนี้จะเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเลยอะค่ะ ที่จะมี
เมืองไทยไม่เคยมีเลยเหรอ
ค่ะยังไม่มีเลยค่ะ ร้านเราอะค่ะ จะเป็นร้านแรกของเชียงใหม่ ที่เป็นแนวนี้อะค่ะแล้วก็ในประเทศไทยด้วยไม่ใช่เชียงใหม่อย่างเดียว
อืม เป็นแนวนี้ คิดว่าแปลกไหม
ก็แปลกนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ หุยมาที่นี่บางขวาง แปลกค่ะ เพราะปกติคนทั่วไปก็คงได้ยินชื่อบางขวางว่าเป็นคุกใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คงไม่มีใครอยากเข้าไปสัมผัส
ครับ
ค่ะ ก็เอ๊ะเราก็เลยทำมาเป็นแบบนี้
ครับ
นำมาเป็นชื่อร้านทำให้คน รู้สึกว่าเอ๊ะได้ยินอุ๊ยอยากลองก็เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ บรรยากาศตกแต่งเป็นยังไงบ้างครับ
ก็บรรยากาศของเรานะคะ คือก็จะจำลองคุกอะค่ะ
ครับ
ก็คือเราจะมีเป็นข้างในเนี่ยจะเป็นโซนหนึ่งเราเรียกว่าแดนหนึ่ง
ด้านหนึ่งครับ
ค่ะ แดนหนึ่งเนี่ยก็คือจะอยู่ข้างในแล้วจะมีดนตรีเล่น
ดนตรีสด
ใช่ค่ะ จะเป็นดนตรีสด
ครับ
แล้วก็แต่ว่าก็จะมีเปิดเพลงฟังชิลๆสบายๆด้วย แล้วก็ถ้าแดนสอง
ครับ
แดนสองคือโซนที่สองก็คือนั่งข้างนอก
อ๋อก็คือนั่ง open air อย่างนี้
ใช่ค่ะ Open Air ให้คนนั่งคุยกันเอ่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปตามส
สบายๆแล้วแบบบางคนที่ไม่ชอบเสียงเพลงดังๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะมานั่งคุยกัน
ใช
รู้เรื่องกว่า
่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแดนสามแล้วครับ
ค่ะ แดนสามก็จะอยู่ข้างนอกนี่เหมือนกันค่ะ จะเป็นข้างนอกเหมือนกัน
ครับ อ๋อแดนแดนสามข้างนอกเหมือนกัน
คือใช่ใช่เราจะแบ่งเป็นโซนสามโซนเป็นสามแดนคือ
ครับ มีสามแดนเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังเป็นสามแดนเท่านั้น
ครับผมและข้างในเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างภายในร้านเวลานั่งไปในร้านเนี่ย คนไปเสพดนตรีด้วย มองซ้ายมองขวาจะเจออะไรบ้างฮะ
เราก็จะมีเอ่อสัญลักษณ์ของร้านเลยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นรูปเอ่อตรงคนคุกอะค่ะ
ออกคนคุก
เออใช่ค่ะ
ที่อยู่ข้างในร้านนะครับ
ใช่ค่ะเขาจะมีสักเต็มตัวเลย ซึ่งเรียกว่าเนวัดดาว
ครับ อ๋ออันนี้ชื่อดังด้วย
ก็คือ ใช่ค่ะ เขากำลังดัง แล้วก็แอบเอาเขามาเป็นพรีเซนเตอร์นิดนึง
ก็คือดังในในเรื่องในเรื่องที่ อ่าไม่ค่อยถูกต้องเท่าเท่าไหร่นัก
ใช่ใช่
ก็ชื่อดังพอสมควรในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่ค่ะใช่ก็จะมีเอ่อเราจะมีข้างด้านนอกก็จะมีป้ายรถเมล์บางขวาง
นะฮะ อย่างที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
เห็นเป็นหัว afro เลยนะฮะ
ใช
เป็น่ยุค seventy เลย ยุคเสรีภาพเลยนะฮะยุคนั้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สามารถนั่งถ่ายภาพกันได้ ถ่ายภาพไปลงโซเชียลเน็ตเวิร์กไปลง Facebook ไปลง Instagram ก็แล้วแต่
ใช่ ใช่ค่ะว่าเรามาถึงนี่แล้วนะบางขวางคาเฟ่เชียงใหม่
เออไม่ใช่มาคุก
ใช
แต่มาผับ
่
and restaurant
ใช่ค่ะ
อาหารเป็นยังไงบ้างฮะที่นี่ครับ
อาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารเอ่ออาหารไทยค่ะ
ครับ
จะเน้นเป็นอาหารไทยเอ่อสบายง่ายๆสบายๆทั่วไปรสชาติดี
ทั่วไป
คุณภาพดี
ครับ
สะอาดแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ
สดสะอาด
ใช่ค่ะ
สัมผัสได้
ค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือราคาไม่แพงด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คนที่เขาต้องการจะมาบางขวางคาเฟ่เนี่ย จะเริ่มต้นจากจุดไหนอะไรยังไงฮะ ร้านเปิดบริการถึงกี่โมง
ค่ะอ๋อเริ่มเปิดแต่หกโมงค่ะ
หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็จะมายังไงฮะ
ใช่ ก็อ่าถ้าเราขับรถมานะคะถึงแยกกาดต้นพยอมไปทางพืชสวนโลกค่ะ
ครับ ครับ
เราตรงมานะคะเจอไฟแดงแรกเลี้ยวขวาค่ะ
อ๋อเลี้ยวขวาที่มันมีไฟแดงนะรอให้มันเขียวก่อน
ใช่
แล้วเลี้ยวขวา
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
จะมีซอยเข้ามา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนี้จะอยู่บริเวณหน้า
อ่าสิบสองปันนาขันโตกค่ะเข้ามาไม่ไกลค่ะประมาณร้อยเมตรค่ะเราจะเห็นไฟวับแวบวับแวบอ่าเป็นไฟสัญญาณนะคะ
ครับ ประมาณร้อยเมตร สังเกตง่าย
เห็น
ๆ เลยนะฮะผมเห็นด้านหน้าเนี่ย
ง่ายๆเลย
ทางเลี้ยวเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
จะมีป้อมป้อมยามของคุก
ใช่ถูกต้องใช่ค่ะ
เล็กๆนะฮะก็เป็นสัญลักษณ์แล้วก็จะมีไซเรนเปิดอยู่
ใช่ ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วย
ครับผม
ใช่
ฝากคุณปลายเชิญชวน คนที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะฮะหรือว่าคนที่อยู่ในเชียงใหม่เองเข้ามาสัมผัสบางขวางคาเฟ่เชียงใหม่ครับ
ค่ะก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะถ้าเอ่ออยากลองสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆนะคะแล้วก็มาสังสรรค์กับเพื่อนยามเย็นนะคะเอ่ออย่าลืมนึกถึงบางขวางคาเฟ่นะคะ
ฝากเบอร์โทรไว้สักนิดได้ไหมครับเผื่อว่าใครต้องการจะทราบข้อมูลหรือโทรมาจองโต๊ะจองอะไรครับ
ค่ะโทรมาได้ค่ะเบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะแปดห้าแปดห้าค่ะหกสี่เก้าค่ะ
เปิดบริการทุกวันนะครับ
ค่ะทุกวันค่ะ
ที่นี่ก็คงยินดีต้อนรับนะครับท่านที่อยากจะมาสัมผัส บางขวางคาเฟ่เชียงใหม่นะครับ ในบรรยากาศที่เป็นบาร์รีสอร์ทมีทั้งบรรยากาศภายในนะฮะนั่งฟังเพลง บรรยากาศชิลๆนะฮะหรือว่านั่งในบรรยากาศด้านนอกนะฮะที่เป็น open air นะครับและตรงนี้ก็คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวจีนด้วยที่มาที่สิบสองปันนา ใช่ไหมฮะก็บรรยากาศมาตรงนี้ไม่เหงาฮะแฝงด้วย คติความคิดดีๆนะครับ
ต้องค่ะ
ขอบคุณน้องปายมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ คุณปายนะจะพาผมเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านเราไปสัมผัสกันครับว่ามีมุมอะไรกันบ้างครับเริ่มต้นตรงนี้ก็เป็นภาพของ
อ่าเป็นคุกค่ะ
คุกบางขวางเลยนะฮะ
ค่ะเป็นคุกเก่าๆให้ความรู้สึกว่าอุ๊ยมาถึงคุกแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้
อืมแต่แต่คุกดูแบบเป็นคุกที่เป็นดูอบอุ่นอบอุ่นดูเป็นศิลปะอะค่ะพี่
อันนี้เป็นภาพจริงๆจากที่นู่นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่อันนี้มันไม่ใช่ที่ประเทศไทยนะคะอันนี้ของต่างประเทศค่ะ
อ๋ออันนี้ของต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ดูเปรียบเทียบกันเฉยๆ
ค่ะ
เชิญข้างในครับ น้องๆศิลปินนะฮะก็เป็นลักษณะเหมือนกึ่งการ์ตูน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นคนแบบ ติดอยู่ในห้องขัง
ใช่
นะฮะ อยู่ในห้องขังก็ในสภาพต่างๆนะฮะ หมดหวังสิ้นหวัง
ค่ะ
นั่งอาลัยนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงตรงนี้ด้วยก็ มีสุนัขด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีสุนัขด้วยเป็นบรรยากาศต่างๆที่เราเปรียบเทียบกันไปนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตรงไหนอีกที่บอกว่า อันนี้เป็น
เนนะบางขวางค่ะ
อยู่อยู่ในอยู่ในที่คุมขังนะฮะ
ใช่ค่ะเราสามารถเข้าไปถ่ายรูปเล่นได้
ใช่ไหมฮะ อืม
อืม จะเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ
ตรงนี้ก็ อืมก็ดู โอเคน่าสนใจเลยนะฮะ
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะถ้ามาต้องมา บางขวางต้องมาถ่ายรูปกับเนนะบางขวางอะค่ะ ไม่มีที่ไหนในประเทศไทยนะคะที่นี่ที่นั้นค่ะค่ะ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะฮะ
ค่ะ
เรามาอยู่มุมนี้นะผมเห็นภาพถ่ายหลายภาพเลยนะฮะ
ใช่ค่ะมุมนี้นะคะอยู่ในแดนหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นรูปเก่าๆเกี่ยวกับคุกบางขวางนะคะซึ่งรูปพวกนี้จะทำให้เราดูรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นเป็นคล้ายๆกับเตือนใจได้เตือนสติได้อะค่ะแต่ก็แฝงไปด้วยศิลปะ
รูปพวกนี้จะอยู่บนบนบนเวทีเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็มีให้มองนะอันนี้เป็นบางขวางจริงๆนะ
ใช่ค่ะเป็นเรือนจำบางขวาง ค่ะ
เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่มีภาพ
ค่ะอีกมุมหนึ่งค่ะ ใช
ของเรื่องราวของเรือนจำนะฮะ
่ ค่ะ
ที่นอกจากจะดูเป็นศิลปะแล้ว นะก็ยังแบบอย่างที่เราคุยกันนะฮะ
ค่ะมันจะได้บรรยากาศแนวคุกแนวเรือนจำอะค่ะจะเป็น เอ่อ Jail Bar ค่ะพี่ก็ เรานั่งกินไปด้วยเห็นรูปไปด้วย
แล้วรูปพวกนี้จริงๆแมวมาจากไหน
ก็เป็นรูปทั่วไปค่ะแล้วก็พี่หุ้นที่เป็นหุ้นส่วนกันอีกคนนึงเขาก็เป็นเก็บสะสมรวบรวมมาค่ะ อืมแล้วก็นำมาไว้ใน
ในร้าน
ใช่ค่ะ
ภาพยนตร์ส่วนใหญ่เป็นภาพซีเปียหรือภาพขาวดำนะ
ใช่ค่ะจะเป็นออกแนววินเทจเก่าๆหน่อย
ครับ น่าสนใจ
ค่ะ
คุณไปฮะอันนี้ผมเห็นเป็นตู้ปอนอบางขวางอันนี้เอาไว้สำหรับทำอะไรฮะ
ค่ะก็เอาไว้เราสามารถส่งไปรษณีย์นะคะจากที่นี่อะค่ะให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้ค่ะว่าเราได้มาถึงที่ปนบางขวางแล้วอะค่ะ
ส่งไปถึงบ้านเลย
ใช่ค่ะสามารถส่งไปถึงบ้านได้เลยค่ะ
อืมก็คือใส่ตรงนี้แล้วทางร้านก็จะเอาไปส่งตู้ไปรษณีย์จริงๆแล้วส่งถึงบ้านเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่า
เป็นที่ระลึก
ว่าเราได้มาถึงบางขวางคาเฟ่เชียงใหม่แล้วอะค่ะ
อืมน่าสนใจฮะ
ค่ะ
อีกมุมหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
คุณไปฮะอันนี้เราอยู่กับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเอ่อหอคอยของบางขวางนะคะ ที่เราจำลองมาจริง ๆ จากคุกบางขวางอะค่ะ
ครับ
ซึ่งอ่าจุดประสงค์ของเราเนี่ยก็คืออยากให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ลูกค้านะคะ ได้สามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้
ขึ้นถ่ายรูปได้ด้วยจริงๆนะ
ใช่ค่ะแต่ ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือเอ่อเป็นหอคอยของผู้คุมอะค่ะสำหรับที่อยู่ในคุกอะค่ะ
ครับครับ
ค่ะ แต่ว่าเรานำมาจำลอง
ครับ
แต่ก็สามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถขึ้นยืนไปไปยืนถ่ายรูปได้อะค่ะ
ก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของร้านดีนะ
ค่ะ
ครับ
I didn't see it the way you wanted me to.
เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนด้วยใจหรือมา อยากจบปัญหาและไปจากกันที่ไหนแล้ว ส่วนฉันคนนี้ก็คงเศร้าใจไม่นาน อยากทำสงสารใครให้ฉันได้ใจตัวเธอคงพอใจที่ลืม
ใจจริงจะรักเพียงใดแม้อะไรครับแม้ในใจยังอะไรยังยังอยากจะมีตัวเธอนั้นไว้นานเท่านานอยากมีทางเดินร่วมกันแต่เธอคงมีทางที่ดีกว่าที่ฉันจะมีเธอให้โอกาสเธอเอายกด้วยอ่ะได้เดินจากไปจากไปเสียก่อนก่อนจะเห็นน้ำตาผู้ชายหล่นโปรดจงอย่าหันมองกลับมาเดินไปให้ไกลให้สุดสายตาและเธอคงได้พบทางเดินไปเอาขออีกรอบนะพร้อมๆกันเลยอยาก
ที่ไกลบางครั้งก็ใกล้เหลือเกินสิ่งที่ไกลบางครั้งก็ใกล้เหลือเกินอยากจะเดินเข้าไปเอามือของเธอเธอก็จับให้เงาไขว้หายไปอยากจะเดินเข้าไปข้างในหัวใจอยากจะเดินเข้าไปกระซิบกับเธออยากจะเดินเข้าไป ยืนข้างเธอแต่ก็เหนื่อยมานานมันท้อเพื่อที่จะแสงเปิดใจฉันหน่อยคนดี ฉันเหนื่อยเต็มที่ฉันกลัวทนไม่ไหว เปิดใจฉันบ้างเป็นไร ก็อาจจะมีบางครั้งบางครั้งที่เธอนั้นห่าง เปิดที่วางฉันให้ใกล้หัวใจ เปิดดวงใจให้ฉันได้ยืนใกล้เธอ แค่สักเพียงนาทีที่ได้พบเจอก็ไม่อาจพาใจของฉันไปไหนไกล จะได้เดินเข้าไปข้างในหัวใจ จะเป็นคนที่คอยกระซิบบอกเธอ จะเป็นคนคนหนึ่งที่ยืนข้างเธอ
และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่บางขวางคาเฟ่เชียงใหม่แห่งนี้นะครับ ส่งท้ายรายการของเรานะครับ ตลอดปีที่ผ่านมานะครับเรานำเสนอเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของ อาชญากรรมนะครับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งหนักทั้งเบานำเสนอท่านผู้ชมมาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ และเราเป็นเทปสุดท้ายที่เราจะออกอากาศทางช่องเก้า แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่แห่งนี้ด้วยนะครับ แต่ท่านผู้ชมสามารถติดตาม รายการของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นความเคลื่อนไหวทางหน้าแฟนเพจ ซี เอ็น เอ็กซ์ News นะครับ หรือว่าจะเป็นการติดตามข่าวสาร ทางเว็บไซต์ของเรานะครับที่นำเสนอตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ็น เอ็กซ์ นิวส์ ดอท เน็ต ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ คงจะต้องติดตามกันว่ารายการของเราจะไปออกอากาศที่ไหนอย่างไรมีเรื่องราวดีๆอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันต่อไป ต้องขอขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชมและการให้การสนับสนุน อย่างดีตลอดมานะครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ